สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอุ่ภาภาภูมิคนดีคนเดิมนะครับแน่นอนฮะซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่อยู่ตรงหน้าผมนี่เพิ่มพูนขึ้นทุกสัปดาห์นะฮะในแคมเปญถ้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องครับรางวัลของเราเป็นทองคำมูลค่า6,000บาท6รางวัลต่อสัปดาห์รวมทั้งหมดเนี่ย22สัปดาห์ถ้าทีมที่คุณโหวตมาเป็นผู้ชนะคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำรวมมูลค่า 0,000นบาทเลยครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยทั้งแคมเปญเนี่ย133รางวัลนะครับรวมทองคำทั้งแคมเปญมูลค่า1 3ึ่งล้านบาทครับได้เวลาที่เราจะมาจับรางวัลกันครับเป็นสัปดาห์ที่3นะฮะประจำวันที่5สิงหาคมครับเชิญเลยครับน้องพิชชี่ธนพัฒน์พ่วงแพรครับผู้ท้าจากทีมกายฮารุครับสวัสดีครับชมสอบกับพี่หน่อยสิเดี๋ยว ยตายแล้วตายเห็นกาแฟเขาช่องไม่ได้เลยจะคว้ากอดอย่างเดียวใช่ค่ะโก้โอ้ยฟึกบหกผู้โชคดีที่ได้ทองคำูาคา6,000บาทประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับดื่มกาแฟเขาช่องทุกวันลุ้นรวยกันทุกสัปดาห์ครับถ้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องย้